สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันอันนี้ในกล่องนี้ครับจะเป็นไข่บอนกระดาษด่างขาวนะครับ ผมซื้อมานะครับ แล้วก็จะอยู่ทั้งหมดในนี้ 5 ลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ซื้อมานะครับ จะมีรากหรือว่าหน่อขึ้นไหมครับ ไปชมกันเลยครับตอนนี้นะครับผมกำลังค่อยๆแกะนะครับ เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ค่อยๆแกะ เพราะว่าทั้งหมดนี้มันจะอยู่ 5 ลูกนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่าในนี้ จากที่ผมซื้อมาเขาบอกว่ามันมีหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการ เอาขุยมะพร้าวละเอียดออกนะครับ เดี๋ยวก็จะไป ทำให้หน่อของไข่กระดาษด่างขาว หักหรือติดเชื้อได้นะครับ เราก็ค่อยๆ เอาออกนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ มีแล้วนะครับ สีเขียว เห็นแล้วนะครับ ก็ค่อยๆออก อย่ารีบนะครับใจเย็นๆ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเห็น อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งหมด5นะครับ5ลูกผมซื้อมา5ลูก ค่อยๆแกะดูนะครับ ลูกที่2นะครับ มีนอมาแล้วนะครับ ลูกที่2มีนอมาแล้ว เห็นไหมครับ กล้องไม่จับนะครับพยายาม ให้เขากล้องไปจับที่ คือไม่จับ ได้แต่พัดเลยนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม ถ่ายรูปครั้งหนึ่ง ต่อไปครับตัวหาตัวที่3นี่ครับตัวที่3 นี่ครับเห็นแล้ว นี่นะครับ มีหน่อแล้วก็มีรากมาแล้วนะครับ ต่อไปเหลืออีก2ตัวนี้ครับ ตัวนี้มีหน่อแต่ว่ารากยังไม่มีนะครับ สุดท้ายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใส่ในสเปกนัมมอสนะครับ ครับต่อไปเรามาดูนะครับ นะครับตอนนี้นะครับทั้งหมด5ใบนะครับเดี๋ยว5ใบนี้นะครับผมจะไปใส่ในสเปกนัมมอสนะครับเป็นเวลา1สัปดาห์นะครับ อาจจะไม่ถึงเพราะว่าตัวนี้เห็นแล้วว่ารากมันขึ้นเยอะ มากแล้วนะครับแต่เพียงให้เขานั้น ได้รับความชุ่มชื้นด้วยสเปกนัมมอสนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูการใส่ใน การอบนะครับการอบเข้าไปในสเปกนัมมอสนะครับ ไปนะครับเรามาดูขั้นตอนการ ใส่นะครับไข่บอนกระดาษด่างขาวนะครับ กับสเปกนัมมอสนะครับตอนนี้ผมเตรียม ไข่ที่ซื้อมา5ใบนะครับ แล้วก็จะไปใส่ใน ขวด จานพลาสติกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปกนัมมอสนะครับที่ ใส่ในน้ำประมาณ 10-15 นาทีครับ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่จะใส่เข้าไปใน ถ้วยพลาสติกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเพื่อนๆก็หลังจากที่นำไปแช่น้ำไปแล้วนะครับ เราก็เอาสเปกนัมมอสนะครับ มาบีบนะครับ มาบีบเพื่อไม่ให้น้ำนั้นอุ้มน้ำแบบพอดีพอดีไม่มากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เราก็ไปใส่ในถ้วยที่เราวางไว้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปในนี้เลย เราจะรองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ตัวนี้นะครับ ไปวางอยู่ตรงนี้นะครับ ทีละอันทีละอัน แล้วก็ปิดด้วยสแฟกนัมมอสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ง่ายมากเลยครับวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับ สามารถเพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ สามารถฝึกทำกันได้ไม่ยาก ก็นำเหมือนเดิมนะครับ ไปวาง ให้มันแฉะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะทำการอบในนี้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ โดยที่ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปวางที่ ไม่มีแสงแดดนะครับ ก็อยู่แบบนั้นในถุงแล้วก็ปิดถุงไม่ต้องไป รดอะไรแล้ว นะครับ ในนี้มันจะมีน้ำอยู่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การวางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในการขั้นตอนการใส่เนี่ยนักเรียนจะทุกคนเนี่ยเพื่อนๆจะต้องระมัดระวังนะครับ ตัวนี้ หัวของมันนะครับ เพราะว่าอาจจะติดเชื้อไปได้นะครับ มือของเราต้องสะอาดนะครับ จะต้องล้างให้สะอาดนะครับ โอเคครับ เรามาดูการใส่วิธีการใส่เลยนะครับ เราอันดับแรกนะครับ เราเอา เราในการวางเนี่ยก็คือให้ตัวหนอของใบของ กระดาษด่างขาวเนี่ยไข่ของมันเนี่ยอยู่ตั้งแบบนี้นะครับ ไม่ตั้งแบบนี้นะครับ เพราะว่าหนอของมันนะครับจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราก็ใส่ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะวางทีละ ชิ้นก่อนนะครับ วางทีละชิ้นก่อน เดี๋ยวเราค่อยปิดนะครับ ต้อง มือของเราต้องสะอาดนะครับ ไม่งั้น หน่อของเรามันจะ ไม่ขึ้นหรือว่ามันจะติดเชื้อนั้นมันยากเลยนะครับ โอเคต่อไปนะครับ ก็ใส่นะครับเหมือนเดิมตัวนี้รากมันมากแล้วนะครับมันเยอะแล้วแต่ว่า ให้มันขึ้นหน่อยอีกนิดนึง โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับรากของมันก็โอเคแล้ว ให้มันยาวนิดนึง โอเคเพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ผมใส่ จะเห็นสังเกตได้ว่าผมใส่ทั้งหมด5ใบแล้วนะครับทีนี้เพื่อนๆพอทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้อง นำสเปกนัมมอสเนี่ยที่เพื่อนๆอบ ที่เพื่อนๆนำใส่น้ำประมาณ 10-15 นาทีเนี่ย มาปิดอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อให้ ไข่ของมันไข่บอนกระดาษด่างขาวเนี่ยได้รับความชุ่มชื้นเวลาเราปิดถุงไปแล้วอบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะรับน้ำ จากสเปกนัมมอสนี่แหละ นะครับ ความชื้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเติบโตแล้วก็รากงอก เยอะมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใส่เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเหมือนเดิมไป เอาสเปกนัมมอสนะครับ บีบนิดนึง น้ำมันก็ใหญ่ให้เยอะนะครับตอนนี้ ก็พยายามให้หน่อนั้น อยู่ ข้างบนนะ แล้วก็ล้อมด้วยสเปกนัมมอสล้อมรอบ ก็เพื่อนๆอาจจะปิด นะครับอาจจะปิด เพราะว่าตัวหนอนมันก็จะขึ้นอยู่แล้ว โอเคต่อไป คือเราปิดหน่อของมันได้เลยครับไม่ต้องไปห่วงว่ามันจะหักไหมมันไม่หักนะครับ ตัวนี้มัน จะขึ้นเองตามธรรมชาติของมันเลย ครับ โอเคตัวต่อไป เสร็จไปแล้ว2ใบนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับใส่เหมือนเดิม ก็ตัวนี้ก็ ใส่เช่นเคย ปิดหน่อได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้อาจจะใส่นิดนึงให้มัน อยู่แบบสูงๆนิดนึงเพราะว่าตัวหน่อตัวนี้มันขึ้นเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่สเปนนัมมอสเพิ่มนะครับ โอเคเพื่อนๆดูนะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ รอบๆนะครับเพื่อให้ราก ได้รับความชุ่มชื้นนะครับ ให้เห็นหัวแบบนี้นิดนึงนะครับ พยายามอย่าให้มือของเราเนี่ยไปโดนต้นหน่อของมันนะครับเพราะว่ามันอาจจะติดเชื้อไปได้นะครับ แล้วก็ใส่เหมือนเดิม อาจจะปิดนะครับอาจจะปิดนิดนึง ไม่ต้องให้มาก ครับเท่านี้ ตัวนี้ครับ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันตัวหน่อนั้นขึ้นเยอะแล้วนะครับ อาจจะสูงก็เราก็เพิ่ม สเปกนัมมอสเข้าไป มันสูงนะครับ โอเค วางเลยนะครับ สเปกนัมมอสที่เรา ใส่น้ำอมน้ำเข้าไปนะครับ ก็มาวางที่รากของมันเลย พยายามให้ตัวหน่อตั้งขึ้นนะครับ โอเค ปิดตัวหน่อนิดนึง ไม่เป็นไรครับ ถ้าปิดมันก็จะขึ้นมาเองนะครับ โอเค โอเค ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บตกแล้วก็ดูว่า ความพร้อมที่จะไปใส่ถุงนั้น โอเคแล้วหรือยังนะครับ ถ้าโอเคแล้วก็ เราไป ใส่ได้เลย อาจจะโรยน้ำนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นเดี๋ยว อันนี้ขึ้นอยู่กับ ว่าเรารู้สึกว่าเรามัน แห้งหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเรา เอาถุงนะครับถุงตัวนี้นะครับถุง แล้วก็เอาแก้วตัวนี้เข้าไป ในถุงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการอันนี้เขาเรียกว่าการอบ นะครับการอบเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นให้กับ ไข่บอนกระดาษด่างขาวนะครับเพื่อให้รากของมันเนี่ยได้งอกเร็วขึ้นนะครับถ้าเราไม่ทำวิธีนี้นะครับไข่บอนกระดาษด่างขาวก็จะไม่ขึ้นรากนะครับ นะครับอันนี้เรามาดูวิธีการใส่เลยนะครับก็ไม่ยากนะครับ มือเหมือนเดิมนะครับต้องให้สะอาดนะครับห้าม เพราะว่ามันอาจจะติดเชื้อไปได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปในนี้เลย สักครู่นะครับ เราก็ไปใส่ไปเลยครับ โอเค แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ทีละถุง ก็ค่อยๆใส่นะครับ โอเค ต่อไป ถุงที่3ถุงที่3ก็เหมือนเดิมครับใส่ไปเลยครับใส่ในถุง ตัวนี้การอบนะครับการอบ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับไข่กับกระดาษด่างขาวนะครับที่ผมได้นะครับ มันมีรากอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมจะให้เขาเนี่ย ได้รับความชุ่มชื้นก่อนที่จะ ไปใส่ลงดินนะครับ ครับ ระยะเวลาการอบเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ขึ้นรากก็ประมาณ1สัปดาห์นะครับเขาก็จะ ขึ้นรากให้เรา เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับ มาขุยมะพร้าวละเอียดเนี่ย ก็สังเกตดูแล้ว มันวิธีนี้วิธีการใส่ สแฟกนัมมอสดีกว่าการ อบด้วยขุยละเอียด ขุยมะพร้าวนะครับที่ว่าละเอียด โอเค เพื่อนๆตอนนี้นะครับพร้อมที่จะปิดถุงแล้วนะครับ ก็การปิดถุงนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ การปิดถุงไม่ได้ยากเดี๋ยวเราเอามาปิดตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค การปิดถุงก็ให้ปิดให้มิดชิดเลยนะครับอย่าให้มีอากาศเข้าไปนะครับ ก็อย่าให้มัน อย่าให้เป็นฟองแบบ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็รอประมาณอีก1อาทิตย์นะครับเดี๋ยวเรามาเปิด คลิปต่อไปนะครับการเปิด ว่าเขาจะขึ้นราก หรือหน่อ แบบไหนนะครับเยอะหรือว่าน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อไม่ให้การพลาดคลิปต่อไปนะครับขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาด คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย